กรี๊ดลุคใหม่แม่ทั่วโลกฮือฮา แฟนๆทั่วโลกฮือฮาลิซ่า BLACKPINK ขึ้นคอนเสิร์ตล่าสุดก็พร้อมกับลุคใหม่สวยสะดุดตา เป็นโพสต์ทำเอาแฟนคลับทั่วโลกกระหน่ำกดไลค์แบบสุดๆเลยค่ะสำหรับและถ่ายภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวลิซ่า BLACKPINK โดยลิซ่ามาริสาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเองที่จับทัวร์ออกคอนเสิร์ตที่ประเทศคอนเสิร์ตเตรียมสเปเลียที่พร้อมกับเชียร์แคปชั่นว่า ลุคนี้คอนเสิร์ตในครั้งนี้ลิซ่าได้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง เพราะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นผมและผมทรงใหม่ที่ปัดข้างไว้ข้างหลังนั่นเอง แต่ทางด้านหลังนั้นอีกลุคหนึ่งเป็นแลกหน้าม้าและก็เป็นผมด้านหลังและนักเปียผมข้างๆนั่นเอง เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆเลยค่ะ